แล้วก็เป้รอบนี้มี 2 รุ่นเลยนะ เมื่อคอนรอบที่แล้วเป็น Chapter 7S ใช่ไหมรอบนี้เราก็จะมีเป็น
ใช่
Classic 124 ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นทรงสูงขึ้นมาหน่อยนะ จะเป็นทรงมินิมอลขึ้นมาหน่อย
รุ่นนี้ เหมือนจะเพิ่งเปิดตัวมาไม่นาน
ใช่แต่มันจะต่างจาก Chapter 7S ตรงที่รุ่นนี้มันจะเป็นสายเป้แบบเย็บติด คือเราเอาใจลูกค้าที่ชอบสายเป้2แบบเลยนะคะ เพราะบางคนก็ชอบสายแบบเย็บติด
อ่ะ
บางคนก็ชอบสายแบบถอดได้เนาะ อันนี้จะเป็นสายแบบเย็บติดก็คือมันจะมีความนุ่มสบายบ่าแบบเส้นยาว
ใช่
ในเวอร์ชันเส้นยาวเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากเป้นะ เดี๋ยวจะแถมรีวิวเป็นโถดแล้วกันเนาะ เนี่ยเป็นโถด
ใช่จะมี 2 รุ่นนะคะคลาสสิก 107
เดี๋ยวเทียบให้ดูกัน เซลล์เหมือนกันรอบนี้
อ่ะ ใช่นะคะว่ามันจะเป็นยังไง
อ่ะ แต่เดี๋ยวไปเป้ก่อนก็ได้ไหม ใช่ไหม
อันนี้สี salmon pink ด้วยน่ารักจังเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูรีวิวเป้กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ เผื่อใครกำลังตัดสินใจเทียบกับ Chapter 7S เนาะ ใบนี้ถ้าเทียบกับ
อ่า
7S อะมันจะสูงกว่านะคะ แล้วก็สายเป้จะเป็นสายแบบเย็บติดสำหรับใครที่คิดว่าเออน้ำหนักสัมภาระจะมากขึ้นมาหน่อยต้องการการ support ที่แน่นหนามากยิ่งขึ้นนะสายอันนี้ก็คือจะเย็บติดนะคะ จะเป็นสายเส้นยาวสะพายมาไซส์จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่สูงประมาณ
ใช่
150 เอ้ย นี่สูง 163 เซน
163 แล้วก็รุ่นนี้เดี๋ยวขอกระซิบนิดนึงว่าราคาปกติอะ2,690 แต่ว่าวันนี้ใครที่เห็นนกกันนิ้งรีวิวอยู่อะเราจะจัดราคาให้เหลือ 1,899 บาทเท่านั้น คุ้มมาก
1,899 เท่านั้นเนื้อผ้า deluxe ไนลอนทั้งใบนะคะ กันน้ำได้ 80% สีอื่นมีนะคะ ทักหาแอดมินขอดูสีได้เนาะรุ่นนี้ใช้งานไม่ยากนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีหลาย layer นะจะต่าง
ช่องเขาจะ simple หน่อย
คอนเซ็ปต์จะต่างจาก Chapter 7S มันแบ่งเป็น3 layer แต่อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนแนว pocket นะคะ ก็คือเก็บของจุกจิกใดๆตามช่องมันไปเลย
อ่า
คล้ายๆรุ่นโซฟา
ใช่
เนาะแต่ว่าจะมาในเวอร์ชั่นของเป้นะคะ ฐานรุ่นนี้จะ
กว้างไหม
กว้าง จะกว้างกว่าเนี่ยเห็นไหมว่าจะมีความกว้างแบบกว้างเนี่ย
เนาะเออ อุ้ยแต่ช่องเขาโอเคนะข้างใน
ช่องเขาดีช่องเขาดีเนี่ยเห็นไหม
ช่องดีจริงๆ เนี่ย cosmetic ก็มีใช่ไหม
ช่องใส่ cosmetic นะคะ ช่องล้วงตรงนี้ก็แบบขวดน้ำขวดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ร่มและขวดน้ำ
ร่มและขวดน้ำช่องล้วง
safety ก็มี
เสียบปากกามี
ใช่ power bank ได้
อ่ะ ประมาณนี้
ใส่ของกุญแจก็มีนี่
คือเน้นแบบว่าเหมือนเปิดช่องหลักมาเจอทุกสิ่งเนาะคอนเซ็ปต์จะต่างจากช่อง
ใช่
layer แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ
แล้วเป้ใบเนี้ยเบามากเลยนะ แค่ 425 กรัมเท่านั้นใช่แล้วสายสะพายนุ่มด้วย
เบามาก มีสัก นะคะ เป็นสายแบบผ้า Air Mesh นะคะ ก็คือจะมีการระบายอากาศได้ดีเนาะ แล้วก็ซิปใส่โทรศัพท์มือถือด้านหลังนะคะ นี่ก็ Chapter 1เอ้ย
ใช่
Classic 124 นะคะ ราคาลดจาก 2,000 เท่าไหร่อ่ะ
2,690 เหลือ
690
1,899
13 ช่องการใช้งานนะคะ
ใช่แล้วก็จำนวนเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ไม่เยอะแล้วค่ะ
เพราะว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราเพิ่งเปิดตัวไปแล้วก็ขายดี
อ่ะมา
เนาะแล้วก็เดี๋ยวอีกอันนึงขอรีวิวเป็นอันไหนดี
salmon pink ไหม
ขอ salmon pink ละกันเนาะ ทุกคน salmon pink เนี่ยสีเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ชื่อรุ่น
รุ่นอะไร
salmon pink นะ
สี
เขาคือคลาสสิก107 แล้วก็สี salmon pink เนี่ยจะเป็นสีที่หลายๆคนตามหา เพราะว่ารุ่นอื่นอะขายหมดเกลี้ยงเลย
คือมันจะไม่ใช่ชมพูแบบชมพูจ๋านะคะ
เนาะ
มันจะมีความแบบอ่อนๆครีมครีมเป็นชมพูอมครีมนูดๆแบบน่ารักมากสีมันแบบ
แขนใหญ่
มันเป็นโทนสีสุภาพนะ นะคะอันนี้อยู่ในโทนสีสุภาพ
ใช่ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เราขอจัดโปรจาก 2,990 เหลือ 2,299 บาทนี้
ใช่นะคะ มี 15 ช่องการใช้งาน
ใช่ แล้วดีไซน์น้องน่ารักมากเลยนะ รุ่นนี้คลาสสิก 107 ใช่มีสาย
สะพาย cross ได้ด้วย
cross ให้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีและจำนวนบอกตรงนี้เลยว่าเหลือไม่เยอะนะคะทำไมน้องถึงขายดี ข้อที่หนึ่งเลย ดีไซน์เขาแบบดู modern มาก เห็นปะ
ใช่
ดีไซน์แบบ timeless สุดๆเลย แล้วก็เป็นแบบดีไซน์ที่กำลังฮิตในช่วงนี้
นี่แล้วถ้าลูกค้าจับอาจจะรู้สึกเลยว่าตัวกระเป๋าเราเสริมโครงฟองน้ำนิ่มๆทำให้ตัวกระเป๋านี่อยู่ทรงนะคะ
เสริมโครงนุ่ม ใช่ นี่แล้วด้านหน้าเป็นแบบนี้ นี่ ทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้งมือถงมือถือใส่ได้เลยนะ แล้วแบบเขาทำให้มันป่องๆอย่างเงี้ย
เป็น pocket กระดุม
มันจะเป็น pocket กระดุมมันใส่ของได้เยอะนะคะ สายเป็นแบบสายนุ่มไหล่แบบนี้เลยนะ อุ้ยนิ้งเราให้แล้วไม่อยู่ตรงนี้ไม่น่าละขายดี
มันเป็น3 layer ใช่เว้ยคือเวลาปรับเป็น
สาม layer นะ
cross body เราสามารถม้วนสายเก็บเข้าไปในช่องกระดุมได้ มันก็จะกลายเป็นกระเป๋าทรง cross body เลย คือรุ่นนี้มันได้ 2ทรงไง
ใช่เลย เนี่ย
นะคะ
เนี่ย
เนี่ยอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็ปิดกระดุม
ใช่ คือเก็บได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่เนี่ย
แล้วลูกค้าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ด้านหลัง นี่อย่างนี้ เนี่ย แล้วลูกค้าก็เอาสาย cross มาคล้องเนาะ
ของอันนี้ลองหยิบสายคอให้ดูหน่อยรุ่นนี้รู้สึกจะเป็นสาย2นิ้วหรือเปล่าพี่นก
สาย2 นิ้ว
หรือนิ้วหนึ่ง
แป๊บนึงนะเป็นสายแบบนี้เป็นสายแบบนี้สายหนา
เช็ค สายหนา สายหนานุ่มนะคะ
ใช่ก็คือเกี่ยวได้คอได้
เอ้ยนี่อยากให้พี่นกสะพาย cross ให้ดูเพราะว่าช่วงนี้คนเดินทางกันเยอะลูกค้าจะได้เห็นว่ามันสะพายได้2สไตล์คือขึ้นไหล่ก็สวยเนาะเมื่อกี้เห็นไปแล้วอะลอง cross ให้ดูสายหนานุ่มมากลูกค้าเลยชอบรุ่นนี้เพราะมันสะพายสบายมากเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเป็นกระเป๋าขึ้นไหล่เนาะเพราะเราซ่อนสายสะพายหูสะพายเข้าไปแล้ว
เนี่ยอ่ะ ใช่ อ่ะ แต่ที่เด็ดกว่านั้นน่ะคือช่อง คือถ้าไม่เก็บสายใช่ปะ ลูกค้าก็เอามาใส่ของได้อีก เนาะ เนี่ยใส่ของได้อเนกประสงค์มาก
ใช่ iPad ตรงนี้ใส่
iPad ได้แต่ให้ดูช่องด้านในก่อน
iPad ได้ใช่
นี่ ฝั่งนี้เป็น safety นะคะ ใส่ของมีค่าได้เนาะ แล้วก็มีอันเนี้ย
ช่อง cosmetic
ช่อง cosmetic เนาะ ลิป2ช่อง อเนกประสงค์ใหญ่ๆ2ช่อง
3 ใช่ตลับเครื่องสำอาง
3
blush แป้งแก้มครบเลย
พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง
ช่องล้วง
ช่องล้วง2ช่อง แล้วนี่ทุกคนช่องเสียบปากกาอีก2 ช่อง
ช่องเสียบปากกาข้างล่าง
ใส่ของกุญแจมีให้ ฐานกว้างๆ
ฟังก์ชันครบมาก
ครบมากจริงๆ แล้วคือสะพายไหล่ได้ crossbody ได้ แป๊บนึงนะ
ฟังก์ชันครบมาก
ฟังก์ชันครบมาก จัดโปรลดจาก 2,990 เหลือ 2,299 บาทเท่านั้น
สวยค่ะ รุ่นนี้ได้ไปคุ้มค่ามากๆเพราะอย่างที่เห็นก็คือแบบหลายๆรุ่นน่ะบางทีเปลี่ยนเป็น cross แต่หูมันไม่มีที่เก็บเนาะแต่รุ่น่นี้มันจะมีที่เก็บหูเพราะฉะนั้นมันเหมือนแปลงร่างได้2ทรงเลยในใบเดียว
ใช จำนวนไม่เยอะ คลาสสิก 107 ถ้าชอบไปสั่งแต่เดี๋ยวเราดูอีกรีวิวรุ่นนึงก่อนนะนิ้ง
ค่ะ อ่ะ ขอแอบแถมใบนี้ให้นิดนึงคลาสสิก 41 นะคะเพราะว่าพวกใบนี้มันจะเป็น
ใช่
tote size ใหญ่เนาะก็คือลูกค้าสามารถใช้ใส่เอกสารขนาด A4 ได้นะคะใบนี้ลูกค้าคนญี่ปุ่นก็ชอบมากตอนเราไปออกงานเนี่ยมีแต่คนมาถามทั้งนั้นเลยเพราะว่ามันจะเป็นสไตล์แบบ
มีแต่คนมาจับ แม่บ้านญี่ปุ่นชอบ
oversize แม่บ้านญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วฟังก์ชันน้องดีด้วยคือน้องมีกระเป๋าซิปนะคะที่เราเรียกว่าน้องปุ๊กปิ๊กเนี่ยใส่ของจุกจิกได้
ปุ๊กปิ๊ก แล้วปุ๊กปิ๊กแบบใหญ่
ถอดออกได้นะถ้าใครไม่ใช้งาน แล้วก็ตรงนี้มันจะมีช่องซิป จริงๆตรงนี้ใส่โทรศัพท์มือถือง่ายมากแล้วหยิบใช้
ได้ใส่ได้อ่ะ
มันเป็นช่องยาวเนาะ
แล้วสายนุ่มด้วย
สายนุ่มบ่าเนี่ยเส้นหนานุ่มเพื่อสุขภาพ signature ของเราเลยนะคะอ่ะซิปหลังใหญ่ติดเต็มมากๆไฮไลท์ยังอยู่ข้างหลังยังไม่เข้าข้างในเลยเนี่ยนี่
ชอบตรงเนี้ย โอ้โห
นี่
คือคิดถูกมากที่ผลิตเพิ่มมาเพื่อให้ลูกค้าที่เขาซื้อไม่ทันนะเขาได้ซื้อเก็บในช่วงนี้ไง
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าลดไปเยอะเราลดให้เยอะมากๆสำหรับรุ่นนี้เพราะเราอยากให้ลูกค้าเก็บใช้ใหญ่ๆกันไว้
จริงเยอะมาก รุ่นนี้มันจะเหลือจาก 3,190 นะทุกคนฟังดีๆราคาปกติ 3,190 แต่วันนี้เราขายแค่ 1,999 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะลดไป1,200เกือบ 1,200 ใช่
สุดๆอ่ะสุดๆ
คุ้มมากๆเนี่ย แล้ว tote ใบใหญ่อย่างเงี้ยเหมาะกับสาวๆที่ชอบกระเป๋าสะพายทรงไหล่ oversize เนาะ tote คือคุ้มมากเดี๋ยวชูช่องหลัก
ดูช่องหลักช่องหลัก
ช่องหลักนะคะ
ช่องหลักอย่างเด็ดอ่ะขอบอก
เด็ดมาก นี่
ถ้าลูกค้าไม่ซื้อน้องจะซื้อเก็บเองหมดเลย
นี่ดูนะคะ
ดูดิ
เห็นตรงนี้ถ้าไม่ใช้จริงๆอ่ะถ้าเราใส่เอกสารหรืออะไรใหญ่ๆมันก็เป็นเนื้อผ้าที่เราดันเข้าไปได้เนาะแต่ถ้าเราใช้ตรงนี้คือกระติกน้ำนะคะร่มพับ
พับได้
ขวดน้ำ 500 ml ใส่ได้สบายๆเนี่ยปากกา 3 แท่งช่องโล่ง2ช่องซิป safety หมุนมาฝั่งนี้มีช่องซิปตาข่ายอีก
อันเนี้ยเขาไม่ใช่ the bag
ฟังก์ชันดีมาก
the จุ the จุ
The จุ Organize
<laughs> เป็น the จุอะ
เนี่ยช่องซิปตาข่ายนี่คือดีมากเพราะบางทีเราใส่อะไรไว้เราลืมเรามองไม่เห็นแต่อันนี้คือ
นิ้ง มันเด็ดตรงที่ safety สองฝั่ง
safety สองฝั่งแล้วฝั่งหนึ่งเป็นตาข่าย แล้วเรามองเห็นข้างในแบบ เอ้ยผ้าอนามัยหรือว่า
ยา เก็บยา
ยา เราจะมองเห็น
ใครกินยาแบบ
ใช่
ยาโรคประจำตัวเยอะอะเหมาะ
แล้วมันบางทีแบบพวกแผงยาต่างๆ เรามันจะ หายไปในกระเป๋าหรือต้องไปหากระเป๋าอื่นมาใส่อีกลบกระเป๋าไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่
ใส่ไว้ในช่องซิปตาข่ายนี้เลยค่ะ และนิ้งชอบช่องยางยืดด้านข้างนี้มาก คือมันซ่อนอยู่ข้างใน แต่ว่ามันเก็บได้แบบมิดชิด แล้วเวลาเปิดมามันก็จะโดนล็อกอยู่ตรงนี้มันไม่เท คือช่องดีมากค่ะ รุ่นนี้จริงๆ เป็น the best of the tote เลย
โอ้ย ซื้อ The Best of the Tote จริงๆ 3,190 เหลือ 1,999 บาท
คลาสสิก 41 โอ้คุ้มไม่ไหว คุ้มไม่ไหว
รอบนี้ทำมาหลายสีนะแต่วันนี้โชว์สีเดียวพอ
อุ๊ยผิดด้านนะคะอ่ะไปสั่งกันได้นะคะ
ประมาณนี้
รุ่นนี้ 20 ช่องการใช้งานนะคะแล้วก็เป้อ่ะ3รุ่นนะคะ
สามรุ่นสามรุ่น
มีอีก 2 รุ่นในเซลล์รอบนี้น้องก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ดูคลิปหน้าสวัสดีค่ะ